กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kawtom Channel กันนะครับผมนะนะครับวันนี้เราจะมาแนะนำ rune พลังแฝงก็เซตไอเทมของตัว Iggy กันนะครับผมนะ Iggy นะครับทำไมถึงผมต้องต้องมาแนะนำไอ้ตัวนี้นะครับผมผมจะมาแนะนำง่ายๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพูดใต้ขอร้องอย่าพูดใต้อย่าเพิ่งก่อนใจเย็นใจเย็น Iggy นะครับช่วงหลังเนี่ยจะได้รับความนิยมค่อนข้างสูงเลยนะครับเนื่องจากว่ามันเป็น mage ที่ทำ damage ดีมีความคล่องตัวที่ค่อนข้างสูงนะครับมี stun ค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมี skill ulti ที่สามารถลงกระบาลใส่หัวได้นะครับผมถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะครบเครื่องนะครับในตำแหน่ง mage ในตำแหน่งเลนกลางเนี่ยคล่องตัวทุกอย่างเลยนะครับผมนะแล้วเอามาเล่น patch นี้เนี่ยมันดีอย่างไรมันดีมากครับมันดีมากกับการที่เจอพวกตัวหายตัวหรือว่ามันดีมากกับการที่แบบว่ามันมีตัวบางตัวที่ damage ไม่ถึงเอาตัวนี้ไปเก็บตกปลาระเบิดใส่ต้มโกโก้คันนะครับเรียบร้อยนะครับถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่คุณผู้ชมลองเอาไปเล่นดูนะครับถือว่ามันปรับมาเนี่ยมันดีนะมันปรับมาเนี่ยมันดีนะครับ skill ง่ายมากเลยครับ skill ง่ายมากเลยครับ skill หนึ่งก็แค่ลากครับลากถาวรก็ปล่อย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 นะครับแต่การปล่อยมันจะมี stack อยู่บนหัวคุณผู้ชมเห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าสามารถปล่อยสะสมได้สมุดสูงสุดคือห้าลูกนะครับนะครับแค่นั้นเองปล่อยได้ห้าลูกนะครับแล้วก็ก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับ skill สองนะครับจะเป็นการเร่งความเร็วนะครับและจังหวะที่สองนะครับจังหวะที่สองสามารถปล่อย stun ใส่ศัตรูได้พร้อมกับผลักไปนะครับจะสังเกตว่ามันจะมีกิมมิคครับก็คือระเบิดนะครับคุณผู้ชมเห็นผลักปั๊บระเบิดระเบิดนี้ทำงานเป็น passive ครับ passive ของเขาคือเมื่อเอา skill สองโดนฮีโร่นะครับในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับมันจะทำการระเบิดและเมื่อระเบิดปั๊บ stack ของ skill หนึ่งจะกลับมาหนึ่งลูกนะครับผมถือว่าเป็นการ combo ที่ดีมากเลยง่ายๆครับเอาเอาสองก็รีบสาดหนึ่งพอสาดหนึ่งปั๊บ stack มันจะกลับมานะครับพร้อมกับตุ้ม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 ในนานๆนะครับ skill ulti ครับจะเป็นการโยนลูกบอลนะครับลงมากระบาลแตกนะครับผมย่ำอีกแบบหนึ่งนะครับแค่นั้นเองไม่มีอะไรนะครับ combo มันง่ายแสนง่ายเหลือเกินนะครับผมอ่ะทีนี้เราจะมาดู rune พลังแฝงก็เซตไอเทมของตัว Iggy กันดีกว่านะครับผม mage นะครับ mage หลักๆเลยนะครับ mage หลักๆเลยสิ่งที่ผมเห็นหลายๆ คนเขาออกกันเลยนะครับคุณจะสังเกตนะครับว่าอาโกนี่ชิ้นคือชิ้นแรกๆครับอาโกนี่คือชิ้นแรกๆของการเล่น mage patch ปัจจุบันถามว่าอาโกนี่มันดีอย่างไรอาโกนี่มันดีในส่วนตรงที่ stack มันดีครับมันได้พลังเวทหนึ่งร้อยสี่สิบหน่วยมันได้ลด cooldown อีก สิบเปอร์เซ็นต์ มันได้พลังชีวิตอีกหกร้อยหน่วยและที่สำคัญคือมันจะสร้างความเสียหายเผาครับเผาเป็น เอช พี นะครับเผาเป็น เอช พี นะครับประเด็นคือมันเผาเป็น เอช พี นะครับถือว่าดีมากเลยนะครับถือว่าเอาไว้ละลายแท้งอ่ะ <coughs> ถือว่าเอาไว้ละลายแท้งก็คือว่ามันดีมาก stack โดยรวมมันดีมันเหมาะกับการเอามาทำองค์ประกอบอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะกันส่วนเนี่ยผมจะเล่นประมาณนี้ Iggy ถ้าคุณผู้ชมอยากเอา damage คุณผู้ชมก็เปลี่ยนจากสมุดก็เป็น Boomstick ก็ได้อะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับที่จริงเซตไอเทมแนะนำมันก็มีบอกนะครับแต่ โดยส่วนตัวผมผมก็จะบอกว่าเออแล้วแต่คุณผู้ชมแล้วแต่ความชอบแต่ละคนนะครับโดยเฉพาะรองเท้า patch นี้มันเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับถ้าใครชอบในการลด cooldown skill นะครับผมก็แนะนำว่าให้เอารองเท้าลด cooldown นะครับใครอยากเล่นแรงๆก็ออกรองเท้าเจาะเกราะแบบแรงๆไปเลยนะครับหรือว่าใครอยากวิ่งเร็วก็เอาเป็นรองเท้านี่ก็ได้นะครับผมก็ดีเหมือนกันนะครับมันก็เร็วเหมือนกันเร็วปรืดเร็วปรืดเลยนะครับในส่วนของพลังแฝงนะครับพลังแฝงผมก็จะขอแนะนำเป็นเซตนี่เลยครับ Holy Thunder ในในฐานะที่เล่นประจำเลยเนี่ยตัวนี้เล่นบ่อยๆเหลือเกิน Holy Thunder มันดีถามว่าไอโล่นี้มันดีไหมมันดีแต่ผมมองว่าเน้น damage ดีกว่าเน้น damage ตุ้มตุ้มตุ้มเนี่ยผมมองว่าเน้น damage เนี่ยมันจะค่อนข้างโอเคมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเอาพลังแฝงนี้ไปจะช่วยทำให้ตัว Iggy เนี่ย burst damage แล้วก็ตุ้ม damage ได้อย่างแรงมากยิ่งขึ้นนะครับผมต่อไป rune นะครับ rune เนี่ยผมจะใส่แปลกกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนะครับคือ rune mage ที่ผมแนะนำทั่วไปผมจะแนะนำเป็น Desolate สิบสปิริตสิบแล้วก็ Strength สิบใช่ไหมล่ะอย่างละสิบอย่างละสิบอย่างละสิบแต่ผมถอด Strength ออกไปเฮ้ยผมถอดสปิริตออกไปห้าเม็ดครับและผมใส่ rune ดูดเลือดมาอีกห้าเม็ดครับเพื่อทำให้การดูดเลือดของเราเนี่ย sustain ในช่วงต้นเกมมานิดนึงแล้วก็ช่วง late game มาค่อนข้างจะมีสมดุลพอสมควรคืออย่างน้อยเรา poke ไปเราได้เลือดกลับมาบ้างถึงแม้เราจะเสีย mobility ในการเดินแต่ว่า Iggy มันมี skill สองในการเดินอยู่แล้วมันอาจจะไม่ได้แบบว่าช้าขนาดนั้นหรือว่ามันไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบแต่ละคนแต่ผมส่วนใหญ่ผมจะดูว่า mage ตัวไหนมันมีความคล่องตัวเป็นในตัวอยู่แล้วถ้า mage ตัวไหนมันมีความคล่องตัวแล้วผมจะเอา rune ดูดเลือดนี่ไปเพื่อจะเสริมตัวการดูดเลือดให้เขาเพราะว่าของดูดเลือดเขาไม่ได้ออกเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเอาอันนี้ไปก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับผมประมาณนี้แล้วกันสติ๊กเกอร์ยังคงเป็นมาตรฐานสำหรับตัว mage ทั่วไปนะครับโอเคครับประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของการแนะนำ rune พลังแฝงและก็เซตไอเทมของตัว Iggy ใน patch ปัจจุบันนะครับผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันพูดผิดพูดเร็วยังไงก็กราบขออภัยนะครับผมนะก็ประมาณนี้กันสวัสดีครับ